สวัสดีครับมาพบกับผมเจ็กเก้าศูนย์ครับผมวันนี้พามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ไนท์นะครับสาขาท่าเกษตรนะครับ อ่านี่นะครับมีดีแค่น้ำซุปนะครับหอมฉุยครับกับน่องเป็ดนะครับน่องใหญ่ๆเครื่องแน่นๆนะครับ เรามาดูพี่เขาทำกันนะ นะ ชามเดียวนะครับอยู่เลยนะไม่ต้องกินข้าวด้วยซ้ำ นะครับนี่ มาพามาดูเป็ดนะครับพามาดูเป็ด เป็ดย่างนะครับ เป็ดพะโล้นะครับ นี่ราคาตามนี้เลยครับไม่แพง ด้านในนะครับอ่ามาพูดเรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับความปลอดภัยนี่ครับร้านพี่เขามีใบรับรองเรื่องโควิดนะครับนี่ นี่ครับ คือเรามาร้านนี้เราจะปลอดภัยนะเพราะว่าพี่เขาผ่านการตรวจมาแล้วนะแล้วก็นี่มีหมูสะเต๊ะนะมีกะเพรา กูของกินเยอะร้านนี้นะแล้วก็นี่นี่ มีน้ำฟรีนะ บริการตัวเองนะครับแล้วก็จะมี น้ำซุปนะครับที่ให้ตักบริการตัวเองนะครับ นี่ ครับไอ้น่องเป็ดที่ว่าเนี่ยนะครับ พี่ครับอ่าขอดูน่องเป็ดสักน่องหนึ่งได้ไหมครับโชว์เพื่อนหน่อยนี่นะครับ เมื่อกี้เจกทานไม่หมดนะครับครับ สำหรับคนตัวเล็กๆนะครับชามเดียวเนี่ยสองคนอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูหมูสะเต๊ะครับ เอาชุดสิบห้าไม้ชุดหนึ่งครับ กลับบ้านครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวฝากฝากไอหลีเพื่อนรักหน่อย
ทอดมันแบบนี้อร่อยนะคะพี่
อ่าแล้วก็มีนี่นะครับ
ทอดมันกับเปี๊ยะกุ้งจ้ะ
อ่ามีทอดมันด้วยนะ
เต้าหู้ทอดก็อร่อยนะจ๊ะ
ร้านเดียวจบนะของกินเยอะนะครับ
จ้า กินเยอะจ้า
ครับของกินเยอะ นะนี่นะ มาดูบรรยากาศในร้านนะครับที่นั่งอะไรเยอะนะครับอ่า นะครับ
มีทั้งพวกกะเพราเป็ดกะเพราอะไรนะกะเพราทะเลก็มีนะจ๊ะ
ครับแวะ ครับกะเพราทะเลก็มีนะที่นี่ที่เดียว
ผัดปูก็มีผัดกุ้งก็มีจ้า
ที่นี่อ่ามีอะไรที่ว่าเด่นๆเลยมั้งครับ
เตี๋ยวเป็ดตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับน่องเลยนะน่องใหญ่ๆ
จ้า
เมื่อกี้กินได้หมดเลยครับ
จ้า
ครับน่องใหญ่จริง ครับก็เดี๋ยวเรามารอนี่ครับหมูสะเต๊ะนะเจกสั่งไปแล้วนะชุดหนึ่งเดี๋ยวเอากลับบ้าน นะครับ อ่านี่กำลังยุ่งเลยนะ อืมนะครับ
เชิญนั่งเลยจ้า
อ่า
ได้ธรรมดาค่ะ
อ่าอันนี้ธรรมดานะครับ นะครับ อยู่นะครับชามเดียวก็อยู่แล้วครับนะดูบรรยากาศนะครับน่าทานมากครับ ลมเย็นครับมีพัดลมนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะ อยู่ตีนสะพานเลยครับตรงท่าเกษตรนะครับหนองใหญ่นะ หนองใหญ่บ้านเราเนี่ยครับเลยสุขาหนึ่งขึ้นมานิดเดียวนะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวฝากกันไปด้วยภาพนี้นะครับ นี่น้ำซุปเนี่ยหอมฉุยนะเพื่อนๆนะ นี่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  หมดทุกวันนะหมดทุกวันตุ๋นใหม่ทุกวันดูเลือดครับ ครับเครื่องแน่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม ไอหลีรอกินได้เลยหมูเต๊ะ